ปลาซิว
ปลาค่อน้อย
ปลาซิวปลาค่อน้อยปลากระเดิด
อยู่ขอบ
ปลาค่อน้อย กำลังโดดเก่ง โดดขึ้นน้ำทางน้ำครับพี่น้องครับผม ได้หมกใหญ่หนึ่ง
ขาดคุณหามเลย
<laughs> ขาด
โอ้โห
บ่เตรียมเป็นแล้ว ยุ่มไว้ ถือไว้จ้องเอาไหม บ้านเขาไหมครับพี่น้องครับผม น้ำไหล ปลาขาวนาก็มีตัวนี้
เอาไปย้ายมันเสาจากเน่าว่ะ
มันอยู่โดน
ต้องขึ้นน้ำไม่แห้งถ่วมมานี่
เนี่ย กำลังโตสดเลย
เออพอดีเลย กำลัง ดิ้นๆอยู่
ปลาค่อน้อย ตัวพอดี
ตัวใหญ่กินบ่ได้กินตัวน้อยนี่แหละ เป็นว่าทารุณสัตว์สิล่ะ
ได้ หมกใหญ่หนึ่งพอดี หมกหมอ <laughs> คำๆอีกจักหน่อยเขาอีกเด้เนี่ย
อะไร
นี่แหละ
โอ้ ขอตลอด คนขึ้นมาก็เต้นจน พอดีจะเที่ยวได้ ตัวสด ใหญ่
นี่ครับ น้ำไหลลงมา นี่ครับผม ฝนก็สิมาอีกแล้วครับพี่น้อง ฟ้าครึ้ม อีกจักหน่อยมันก็สิเต้นขึ้นอีกครับผม พริก พริกดกเต็มต้นครับ